สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้จะชวนกันมาทำอะไรเล่นๆ สนุกสนุกน่ารักน่ารักนะคะ พอดีไอเดียนี้ผุดขึ้นมาจาก มีน้องคนนึงนะคะสั่งซื้อโอพันเทียนี่แหละค่ะแต่ว่าพอดีน้องท่านนั้นนะคะเขาก็บอกว่า พี่หนูเตรียมกระถางขนาด2นิ้วเอาไว้นะคะพี่ช่วยหาโอพันเทียที่ขนาดเหมาะกับกระถางให้หนูหน่อย พี่ก็เลยมีความคิดว่าเอากระถางเล็กๆมาลองปลูกโอพันเทียชิ้นเล็กๆดูนี่นะคะเราก็เลยไปเลือกหากระถางเราก็มีพวกแก้วเซรามิกถ้วยเซรามิกที่เราเจาะรูนะคะ วิธีการเจาะรูแก้วเซรามิกเรามีวิธีการอยู่นะคะในคลิปลองไป search หาดูนะคะ DIY การเจาะกระถางโดยไม่ต้องใช้สว่านนะคะพี่มุกใช้ค้อนกับ ไขควงเจาะ นะคะนี่ค่ะพี่มุกก็เลยไปเดินหาโอพันเทีย หลายๆชนิดที่มีขนาดแพทเล็ก ขนาดแพทเล็กในที่นี้คือขนาดแพทต้องแก่พอที่จะเอามาปลูกได้นะคะไม่ได้เป็นใบอ่อนไม่ได้เป็น ต้นอ่อนเขานะคะคือบางทีเวลาเขาแตกกอใหญ่ๆเขาก็จะมีเบียดกันไปเบียดกันมาค่ะหรือว่าแบบบางทีเขาก็ แตกกิ่งก้านออกมาในขนาดเล็กนะคะ ก็เลยไปเลือกมาที่เป็นไซส์เล็กๆที่คิดว่าจะเอามาปลูกนี่ก็เป็นเสมาด่าง อันนี้คอนโซเล่ที่หลายๆคนเคยเห็นแบบโอ้โหใบหลายฟุตเลยนี่มาขนาดแค่ 2-3 นิ้วนี่ก็เป็นโอพันเทียลิ้นปีศาจอันนี้เป็นตอซิลิอุสนะคะคอนโดนางฟ้าแบบขนาดใหญ่แต่ว่านี่เขาแตกหน่อมาเล็กๆพี่มุกก็เลยตัดมา อันนี้เป็นโอพันเทีย decumbens อันนี้เป็นพวกโอพันเทียทูน่าหนามทองนี่ รูปร่างเขาจะแปลกๆค่ะเราก็ไปค้นหามาตัดออกมาได้เนี่ยดูหนามก็สิโอ้โหฟูฟ่องมากหนามอะไรขนาดมีทั้งทรงใบพัดเป็นทรงรีข้างบนนั่น2อันหนามโหดๆนั่นก็เป็นโอพันเทียทูน่าหนามทองนะคะ เขาจะแตกต่างกันพี่มุกก็ไปเดินเดินรอบบ้านแล้วก็ลองไปตัดมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการปลูกกันเลยนะคะก็ใช้สูตรทรายเดิมค่ะทราย1ส่วนทรายหยาบนะคะแล้วก็ดินร่วน1ส่วนร่อนผสมเข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแค่นี้เลยใช้สูตรนี้ง่ายๆปลูกโอพันเทียนะคะอันนี้เราจะ ใช้แบบตัดสดแล้วเอามาปักชำเลยนะคะยังไม่มีราก เราก็ใส่ยาฆ่าแมลงลงไปในนี้เลยค่ะเพื่อความสะดวกเพราะว่าภาชนะเล็ก ใส่แต่ละครั้งจะเสียเวลาเทลงไปในดินนี้เลยแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ย่นระยะเวลาค่ะเราจะทำทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว นะคะจะได้ดูกันไป ไม่เบื่อแล้วก็เผื่อได้ไอเดียใครปลูกโอพันเทียลงกลางแจ้งเยอะๆมีหน่อมีต้นเล็กๆลองเปลี่ยนบรรยากาศมานี่นะคะเราก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับสำหรับรองก้นกระถางนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากระถางแรกนี่แล้วก็รองก้นด้วย กาบมะพร้าวสับ1ชิ้นพอแค่ปิดรูกระถางไม่ให้ดินรั่วไหลเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ายังสามารถระบายน้ำได้นะคะเราใช้เป็น ต้นตัดสดเลยนะคะ ตัดสดแล้วก็มาผึ่งลมไว้ 2-3 วันเสร็จแล้วก็นำมาปลูก ตอนปลูกเสร็จเราก็ยังไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ 2-3 สัปดาห์ทิ้งไว้อย่างนี้เลย นะคะ แล้วก็ตักดินใส่ แล้วเราก็ เนี่ยค่ะนำกิ่งที่ตัดสดๆมาเลยค่ะ มาปักชำเลย เราเริ่มต้นด้วย โอพันเทียทูน่าเสมาแล้วกันนี่หนามเขาจะ ไม่ใช่ค่ะ พูดผิดโอพันเทียทูน่าหนามทองนะคะ ขออภัยด้วย ค่ะ เราปักลงไปสดๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นการปักชำกันไปในตัวแล้วก็ ใช้เป็น ตั้งโชว์ได้เลย นะคะ แต่ว่าพอเขาไม่มีรากเนี่ย เราก็ต้องพยายาม ทำให้เขามั่นคงหน่อยฝังลงไปให้ลึกพอสมควรนะคะ ประมาณสัก 2-3 เซน เพราะว่าอันนี้ใบขนาดเล็ก แล้วเดี๋ยวเราจะโรยด้วยหินนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่แน่นหนาพอสมควรแล้วว่าเขาจะมีหนามรอบๆ ซึ่งก็คอยช่วยพยุง ลำต้นเขาเอาไว้ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเริ่มปลูกกระถางเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นพวกถ้วยเซรามิก ถ้วยกาแฟเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะ เราเอามาปลูกได้ คือบางทีหลายๆคนเนี่ยก็คุ้นชินกับการปลูกเป็นแคคตัสหัวกลมๆ อีชินอฟ อะไรล่ะ พวกดาวล้อมเดือน พวก เป็นทรงหัวกลมทั้งหลายนะคะ ซึ่งพวกนั้นก็คุ้นชินกับการใส่กระถางสวยๆ น่ารักปลูกในโรงเรือนอยู่แล้ว วันนี้เราลองมาเปลี่ยนแนวเป็นปลูกเป็น โอพันเทียหนามโหดดูบ้าง แต่อยู่ในกระถางน่ารักมุ้งมิ้งเขาจะเป็นยังไง อันนี้เราก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ วิธีปลูกทุกกระถางก็ปลูกด้วยวิธีเดียวกัน คือรองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับใส่ดินนะคะ แล้วก็เลือกเอาโอพันเทียชิ้นที่เราต้องการ อันนี้ก็เป็นโอพันเทีย Desert Sky ซึ่งจริงๆของจริงถ้าเกิดแบบไซส์โตเต็มที่ขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือเลยนะคะ อันนี้เราเลือกหน่อที่เขาเล็กๆ เขาหลบๆเบียดๆกันอยู่อะค่ะ พี่มุกก็เลยไปตัดออกมา อันนี้เราจะเน้นเป็นโอพันเทียทั้งหมดเลย แล้วก็มีตอซีริอุสหรือคอนโดนางฟ้ายักษ์อันนึง แค่นั้นเลย นะคะนี่ ก็ได้บรรยากาศไปนะคะ อีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นโอพันเทียเสมาด่าง นำมาใส่กระถางก็สวย คือเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนจะคุ้นชินกับการที่พี่มุกจะพยายามแนะนำหรือผลักดันให้ทุกคนนำโอพันเทียปลูกกลางแจ้งนะคะ ซึ่งก็ยังยืนยันเช่นเดิมนะคะว่าเจ้าพวกโอพันเทียพวกนี้เขาเป็นพวกสายพันธุ์ไม้ป่าไม้ธรรมชาตินะคะ ถ้าอยู่กลางแจ้งกลางแดดแรงๆนะต้นเขาจะโตได้เต็มที่อวบใหญ่สวยงามเจริญเติบโต ได้ดีนะคะ แล้วก็หนามลำต้นเขาจะ แสดงศักยภาพความสวยงามของเขาได้เต็มที่หนามก็จะออกมายาวได้กว่า มากกว่าที่เราปลูกในกระถางนะคะ สีสันลำต้น ก็จะ สดใสสวยงามมากกว่าอยู่ในกระถางเยอะนะคะ ถามว่าแนะนำให้เอาโอพันเทียมาปลูกในกระถางไหมนะคะ ก็ไม่แนะนำนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยที่นำมาทำเนี่ย ต้องใช้คำว่าอะไรอะอารมณ์นึกสนุกค่ะ อยากให้แบบลองโอพันเทียมาในโหมดมุ้งมิ้งน่ารักดูบ้าง จับมาใส่กระถางแล้วตั้งโชว์บ้าง ก็น่ารักดีนะคะ จริงๆแล้วได้อยู่ ถามว่าเขาอยู่อย่างนี้ได้ไหมก็อยู่ได้สัก6 เดือนปีนึงอาจจะอยู่ได้อาจจะไม่โต มากหรือว่าถ้าแตกหน่อหน่อเขาก็อาจจะผอมเรียวไม่อวบอ้วนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถามว่า ใช้เป็นเขาเรียกอะไรล่ะใช้เป็นเครื่องประดับได้ ตั้งโต๊ะทำงานสวยๆ หรือว่าตั้งโชว์ เก๋ๆถ้าใครสำหรับใครที่เบื่อพวกแคคตัสทรงกลมๆ พวกยิมโนพวกอะไร ซึ่งพวกนั้นเขาสวยงามพร้อมโชว์อยู่แล้วนะคะ เราเปลี่ยนแนวมาแนวแบบดิบๆ อย่างนี้ก็ไม่เลวนะคะ คือพยายามคิดอะไรให้แบบ <laughs> หลากหลายค่ะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ ก็ไม่ได้ ดี 100%แล้วก็ ไม่ดีซะเลย 100%นะคะ บางทีเราก็ลองทำอะไรแปลกๆดูบ้างนะ พี่มุกว่าก็สนุกดี เนี่ยค่ะ พอออกมาเขาก็จะดูแบบเอ้ยอยู่ในถ้วยน่ารักจังเลย แต่โอ้โหดูหนามสิฟูฟ่องน่ากลัวจังเลย มันก็จะเหมือนขัดแย้งกันหน่อยๆ แต่ว่าออกมาแล้วก็ลงตัวดู สวยไปอีกแบบนะคะ ก็ลองทำดูอะค่ะ อันนี้เป็นคอนโซเล่ซึ่งจริงๆเนี่ยโอ้โหใบยาวเป็นเมตรเลยนะ อันนี้เขาก็มีแบบ แตกหน่อเล็กๆอวบอ้วนสวยงามทุกใบนี่คือไม่ใช่ใบอ่อนนะคะ เราจะเลือกใบที่โตเต็มที่แล้วพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วนะคะ นำมาปักชำแต่ว่าแค่เขามีขนาดเล็กเท่านั้นเองก็ต้องเลือกเอา ใครที่แบบมีเจ้าพวกโอพันเทียปลูกเป็นกอใหญ่ๆก็ลองไปเดินเดินดูแล้วเจอ พวก หน่อเล็กๆอย่างเงี้ยก็ตัดมาลองใส่กระถางน่ารักน่ารักอย่างนี้ดูก็ได้นะคะ นี่เราก็จะไปอย่างเร็วเลยนะคะ ขั้นตอนเราก็เหมือนเดิมเลยคือใส่กาบมะพร้าวรองก้นกระถางแล้วก็ใส่ดินสูตรของเรานะคะ ดินปนทรายแล้วก็ใส่ยาฆ่าแมลงนิดนึง แล้วก็ใส่อันนี้เป็น opuntia decumbens นะคะ อันนี้คือถ้าปลูกในกระถางหนามเขาจะน้อย ถ้าลงดินใครเคยลองนำลงดินแล้วโอ้โหหนามเขาจะยาวได้ถึง 2 นิ้วเลย นี่นะคะ ผลงานอย่างรวดเร็วของพี่มุก เสร็จออกมาแล้วได้กี่กระถางคะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 กระถางนะคะ ในรูปแบบแตกต่างกันนะคะ พวกหนามโหดก็มีพวกใบสวยใบเก๋ทรงแปลกๆ มีซิริอุส1อันมีเสมาด่าง เสมาธรรมดา นะคะ เดี๋ยวเราจะ มาโรยหินกันนะคะ เพื่อความสวยงามเพราะว่าถ้าเกิดเราจับใส่ กระถางเล็กๆน่ารักแบบนี้เราก็อาจจะตั้งโชว์บนโต๊ะทานกาแฟกลางแจ้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถนำไปวางกลางแจ้งได้นะคะ หลังจากที่เขา มีรากแล้ว แล้วก็เริ่มเจริญเติบโตนี่นะคะ แล้วก็ใส่หิน เขาเรียกอะไรหินแม่น้ำ หินตู้ปลานะคะ เราเลือกสีขาวจะได้แบบสวยสะอาด แล้วก็สีก็ตัดกับตัวแพทของเจ้าโอพันเทียนะคะ ค่อยๆใส่ด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนามเขาค่อนข้างจะ ดุเดือด เผลอไปเกี่ยว เผลอไปอะไรก็อาจจะ บาดเจ็บได้ ใส่ถุงมือก็ป้องกันได้นิดนึงค่ะ คือเหมือนทำให้แบบ ยืดหยุ่นนิดนึง แต่ว่าถ้าเกี่ยวก็เจ็บค่ะ ค่ะ ก็โรยหินลงไป โรยทุกต้นเลยนะคะ เพื่อความสวยงามเนี่ยเราก็สามารถนำไปตั้ง ตามโต๊ะนั่งเล่น กลางแจ้ง วางริมระเบียงได้นะคะ แต่ต้องโดนแดดนะคะ เจ้าโอพันเทียยังไงก็ต้องโดนแดด ก็คือแต่ถามว่า ปลูกไปนานๆเขาจะเป็นไงก็ถ้าเกิดเขาแตกหน่อเขาก็อาจจะ ออกไปทางแบบยืดยืดรีรีหน่อยไม่อวบอ้วนสวยงามเท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวพี่มุกก็กะว่าปลูกเอาไว้อย่างนี้เล่นๆสักปีหนึ่งพอรากเขาเริ่มเยอะเนี่ยพี่มุกก็คงจับลงดินทั้งหมดนะคะ แค่เอามาแบบให้น่ารักน่ารักมาตั้งโชว์แล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนดูว่าอ๋อเจ้าโอพันเทียก็เอามาทำเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะ สำหรับ ท่านที่ไม่มีบริเวณไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกนะคะ แล้วอยากจะปลูกโอพันเทียชอบความสวยงาม ลักษณะสวยงามของโอพันเทียแล้วอยากจะปลูกบ้าง ก็ปลูกใส่กระถางก็ไม่เลวก็ต้องขอบคุณน้องท่านนั้นนะคะ ที่จุดประกายไอเดียให้พี่มุก รู้สึกว่าโอพันเทียก็ปลูกในกระถางเล็กๆได้นี่นะ ทำไมจะต้องแบบเอาให้มันใหญ่โตเทอะทะ โบกเวกกันขนาดนั้นนะคะ เรามาแนวแบบน่ารักเล็กๆบ้างก็ได้ นี่นะคะ ถ้าน้องท่านนั้นดูอยู่ก็ถ้าปลูกแล้วก็ช่วยเอามาให้พี่มุกดูด้วย เนี่ยพี่มุกได้ไอเดียมาจากน้องเขาเลย นี่อันนี้เป็นคอนโดนางฟ้าแบบต้นใหญ่นะคะ แต่เขาแตกหน่อมาสั้นๆ แต่หน่อเขาแก่แล้วนะคะ ไม่ใช่หน่ออ่อน แต่เขาเล็กอยู่เนี้ยก็ตัดมา ก่อนที่เราจะมาทำพวกหน่อเล็กๆนี้ได้เราก็ต้องมีกอใหญ่ก่อนนะคะ อันนี้ก็เดินรอบบ้านแล้วก็ตัดมา นี่ค่ะ เราก็โรยหินให้เต็มด้านบนเลยนะคะ ให้แน่นแล้วก็ใช้มือกดให้แน่น ระวังหนามนิดนึงสำหรับอันที่มีหนาม สวยนะคะ แบบมีหนามก็สวย แบบไม่มีหนามก็สวยนะคะ อันนี้เป็นคอนโซเล่ เขาจะอยู่ในข่าย spineless opuntia นะคะ หนามเขาจะไม่มี อันนี้เป็น decumbens ใบจะลายๆนิดนึง ถ้าแดดแรงๆนี่ต้นอ้วนๆแล้วหนามยาวเลยอันเนี้ย นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พอโรยหินปุ๊บ โอ้โห สวยหรูขึ้นมาทันที เราก็สามารถนำไปตั้งประดับบนโต๊ะทำงาน บน โต๊ะรับแขก หรือว่าตามริมระเบียงบ้าน ทำทุกอย่างได้เหมือนกระถางแคคตัสเลยนะคะ ช่วงแรกที่เราปลูกอันนี้นะคะ เราก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งรดน้ำเลย 2 สัปดาห์แรกนี่ไม่ต้องรดน้ำเลย แล้วก็อยู่ในที่รำไรก่อน ยังไม่ต้องอยู่ในที่แดดมากนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็รดน้ำสัปดาห์ละ1ครั้งพอ 1ครั้งพอนะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีราก สักประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะคะ ก็ค่อย เริ่มรดน้ำสัก 2-3 วันครั้ง แต่ว่า รดให้น้อยค่ะ น้ำให้น้อยไว้ แสงให้มาก ก็สามารถนำออกไปวางกลางแจ้งได้นะคะ วางตาม ริมระเบียง หรือว่าตามขอบหน้าต่าง หรือว่าจะวางแดดร้อยฝนร้อยเลยก็ได้ค่ะ ถ้าหลังจาก 2 เดือนไปแล้วนะคะ มั่นใจว่ารากเขามาแล้ว แล้วเขาก็พร้อมที่จะแตกหน่อแล้ว แต่หลังจากนั้นถ้าเกิดเขาแตกหน่อยาวเก้งก้าง อันนี้อาจจะต้องมีการตัดแต่งบ้างนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์โอพันเทียเนี่ยต้นเขาจะ ค่อนข้างโตแล้วก็แตกหน่อโตต่อกันไปเรื่อยๆ เขาจะไม่ได้ขยายออกทาง ลำต้นเขามากมายนัก ถ้าถูกบังคับอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็นำไอเดียแปลกๆ น่ารักน่ารักสำหรับคนรักโอพันเทียนะคะ มาจับโอพันเทียใส่กระถางเล็กๆ น่ารักกันนะคะ ก็ยังไงก็ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์ได้ไอเดียบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ เพจนั้นก็จะมีข้อมูลต่างๆ แล้วก็มีสินค้าต่างๆ ที่พอจะแบ่งขายได้ในช่วงแต่ละช่วงเวลานะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่รักกระบองเพชรทั้งหลายก็ขอให้ปลูกกระบองเพชรอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ